สำริดเป็นนิจการแก่ญาติมิตรญาติธรรมทุกท่านเทอญ เครื่องออกซิเจนช่วยปู่หน่อย ติดต้น จัดซื้อจัดหาเครื่องออกซิเจนเราจะได้อายุยืนติดต้นให้หน่อย โต ตลอดทั้งศรัทธาสาธุชนผู้ใหญ่ใจดีญาติมิตรญาติธรรมทั้งหลายจงเจริญด้วยลาภยศสรรเสริญสุขอายุวรรณะ สุขะพละโภคะปฏิภาณบริวารธนสารสมบัติพิพัฒนชัยยะมงคลจงทุกประการ ขอให้บุญกุศลดังกล่าวนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัย นำผลสู่มรรคผลและนิพพานในที่สุดแก่ญาติโยมทุกท่านทุกคนด้วยบาทพระคาถาเป็นภาษาบาลีดังต่อไปนี้ ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโท ปนรโส ยะถา มณิโชติระโส ยะ ถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ที อายุ ทุกระยะที่เราห่อครับในช่วงที่พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาถ้าพร้อมแล้วด้านล่างก็ให้สม มาจักรพรรดิพลังแห่งแผ่นดินเนะ เป็นสิริเป็นมงคล เป็นพุทธลักษณ์ที่งดงามที่สุดนะ ถือว่าแบบพิมพ์เนี่ยลงตัวได้มาจากวัดท่าทรงเลยองค์อาจ ศรีอัชถีออกจากถ้ำประกาศธรรมด้วยความองอาจเนี่ย องอาจมากพระพุทธรูปนี้ถือว่าเป็นสีเส ปทวิโภคะเร
ภิเส
เกสัพพพุทธานังอาคาป โต ปโมคาตังสุมังคล งสุปภาตังสุโหทิตังสุขโน ชยันโตโพธิยาโมเลสาสุชยมังคะเรอปราชิตปะสัพพพุทธานังอาคัม คลังสุปภาตังสุโห ทิตังสุขันโน รามจาริสุปทากินังกายกรรมังปทากินังมโนกรรมังปนะละพันตาเทปทากิเนสุนาคาตังสุมังคลังสุ
ตัสสะ
เลขจะออกว่าไม่ลง
วันนี้เป็นเด็กวัด
วันนี้เต็มเต็มเลยวันนี้
เต็มเต็มนะ
ครับอย่าลืมเลข6ครับเลข6
เอาอย่าลืมเลข6
ครับ6ล่าง6บนครับ
6ล่าง6บน
ครับ
ตะกร้านี่เต็มเลยนะ
เต็มครับ
ยังไงนะคะอาจารย์
ครับขอบคุณครับอิ่มบุญครับอิ่มบุญครับวันนี้อิ่มบุญครับ
นะพิจารณารับประทานอาหารพร้อมๆกันไปเลยนะให้เป็นพระอาหารเราไม่รู้
ไปหลังมาด้วยครับ โอเคก่อนไหม
กิโลเมตร
วันนี้น้อง ผ้าคลุมไหล่นะคะถวายเมื่อคืนนี้น้องเมนก็ได้ใช้ค่ะ
ท่านใดท่านว่าครับ
ยอดบุญผ่านธนาคารนะคะสมาคมอาสา
ที่52โดยนะ
พร้อมและ อินาสกาเรนะ อังธัมมังอภิ ตังสังฆังอภิปูชยามะ สัมมาสัมพุทโธ วิสุงวิสุงรักขณาทายา วิสรโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มณีสิกขาสมาธิยามิ หายา สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยา
ยะ ตัสสะ ภะคะ สัมมา สัมพุทโธ อะระหะโต สัมโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ตุติยัมปิธัมมังเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุเวสติสหัสเตตัสสะสห สุวัติโหตุสัมปทานโม การัสเตเชนะวิธิปิโห มิเตชวา เสวนา จะปาลานาเวนาโพชาจะพุทธนิยา เกตังสมยังภะคะวาปาราณสิยังวิโนสุเต อุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิตังโภกนิตังโลกนิโรธคามินี ปฏิปทา อริยสัจจังภาเวตัพพันติเม ภิกขเว ป ปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโล
เกสพรหมเกส สมณพรหมนิยาปชานตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจะภะคะวตา ธัมมจัก
ติตังอปฏิวัติยังสมเนนวาพระมเนนวาเทเวติวาโลกัสมิติ ภุมานังเทวา นัง สัตตังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสสเทวานังสัตตังสุตวาปะละนิมิตวสวัตติเทวา สัทธมนุสาเวสุปริตาภานังเทวานานาภาเทวาสัทธมนุ วามาเรนวาพระมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมิ วาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพ อาโหสิวะอิโห ตุ ยังพโลกัสมิงมานะสัมโภโกสิตากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิตมันโมสัตตังนังสัมมาสัมพุทธานัง
หิตังมโนกัมมังปณิทิเตปะทะหินาปะทะหิทานิกตวะ
ไว้ไปส่งศพบริการศพ ฟรีไปต่อไป 5,000 บาท เอาศรีนรงค์ 6,000 บาท8ใบเอาเลข8เลข8
ขอจองเป็นคนที่แปด
จองเป็นคนที่8ไม่ต้องจองเลข8เอาผ้าห่อศพด้วย ชุด PPE อีก100ชุด ผ้าขาวเอาสมาคมเลข8นั่นเอง8เรียบร้อยเหยียบไว้เรียบร้อย 16,000 บาท เดี๋ยวมาเอาชุด PPE ไป
เอามอบอะไรบอกเขาว่า
ถวายพระป่า ขอถวายเป็นปัจจัยก่อน ถวายพระป่า แล้วก็ต่อไปก็ขอนิมนต์กราบเรียนนิมนต์พระเดชพระคุณพระครูพนมศิลาจารย์เจ้าคณะอำเภอ ครับ เป็น
ภะวัง ปุญญังกัมเมนะ อุปัชฌายะ คุณุตตรัง โยปะการะจะมาตาปิตาจะยะ
เตรียมเก็บงานแล้วค่ะ เต้นเก็บของ เต้น
ดูผมยกคนเดียวก็ได้นี่